นุกสนานแล้วก็เรามีเหรียญเกียรติยศให้ แต่ว่าสำหรับเกิน 12 ปีขึ้นไปเป็นการเปิดแบบโอเพนตอนนี้นะคะ ขอเรียนเชิญขึ้นด้านบนเลยให้
การค้า Central Ramindra นะคะทุกท่านค่ะเชิญเลยค่ะวันนี้หนาแน่นมากนะคะเพราะว่าเราจัดกิจกรรมปีนี้เป็นปีที่3แล้วนะคะอยากจะบอกว่าได้รับการตอบรับดีมากนะคะย้ำว่าดีแบบ
2 3 ยกมือเฮ่นะเฮ่นะเฮ้่
เย เพจนะคะของศูนย์การค้า Central Ramindra ค่ะ
ใช่ค่ะนะคะเพราะว่าเท่านั้นนะคะอ่ะสำหรับหมายเลข 001 ได้ตู้คีบหมายเลข 9 ค่ะ
หมายเลข 002 นะคะ ได้ตู้คีบหมายเลข 6 ค่ะ
และ 007 ได้ตู้คีบหมายเลข 5 ค่ะ
โอเคนะคะ ได้ตู้คีบหมายเลขของตัวเองแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมีตะกร้าวิเศษให้ นี่นะคะตะกร้าวิเศษ แต่เดี๋ยวออกมาปุ๊บเนี่ยได้ตุ๊กตาเต็มตะกร้าเลย
ใช่ถูกต้องนะคะมันเสกขึ้นมาได้เขาเรียกว่าตะกร้าวิเศษเสกได้
ใช่แล้วนะคะ
อ่ะโอเค
โอเค เรามีเวลาให้ 3 นาที
ใช่ค่ะ
นะคะสำหรับการแข่งขันนะคะในช่วงเวลา 3 นาทีนี้ ตู้ไหนว่างสามารถที่จะสลับตู้ได้ เอาตะกร้าติดตัวไปด้วยนะคะโอเค
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
พร้อมแล้วนะคะสำหรับรางวัลในกลุ่มแรกนะคะ รับตะกร้าและเข้าสู่ค่ะ สงครามตู้คีบกันได้เลยค่ะ
เอาละค่ะตอนนี้เท่ากับว่าเราเปิดวอลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับราวหนึ่งกริ่งของเราดังขึ้นถึงจะเริ่มนะคะตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตทำการจับเวลาสักครู่หนึ่งนะคะขออนุญาตเซตเวลาสักครู่หนึ่งนะอ่ะโอเคตอนนี้ทีมงานเราพร้อมแล้วค่ะและตอนนี้ค่ะพร้อมแล้วนะคะที่จะเริ่มต้นขึ้นนะคะสำหรับราวหนึ่งนะคะกลุ่มแรกนะคะกับ The Cash War Game 2024 นะคะขออนุญาตนับ
เดี๋ยวนะคะขอให้ทุกท่านนะคะอย่าเพิ่งสัมผัสที่ตู้นะคะรอฟังสัญญาณก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะนับถอยหลังให้นะคะอย่าเพิ่งสัมผัสที่ตู้นะเปลี่ยนตู้นำตะกร้าของตัวเองติดตัวไปด้วยทุกครั้งนะคะ3 นาทีนี้
อย่าเพิ่งสัมผัสตู้นะคะเพราะว่าทีมงานกำลังเดินดูโดยรอบอยู่นะคะ
รอสักครู่นะคะรอสักครู่นะ ประชาสัมพันธ์ค่ะ008ถึง014หน้าเวทีด่วนเลยค่ะ โอเค
โอเคตอนนี้พร้อมแล้วนะคะพร้อมนะคะขออนุญาตนับนะคะ1 2 3เริ่มค่ะ เหลือเวลา1นาทีสุดท้ายค่ะ
ท้ายในรอบนี้ค่ะ หมายเลข 007 ค่ะ มาลุ้นกันนะคะว่าท่านใดจะได้เข้าสู่รอบต่อไปอีกหนึ่งท่านนะคะ เข้าแน่ๆแล้วนะคะ หมายเลข 003 นะเข้าแน่นอนนะคะ โอเค หมายเลข 007 น้ำหนักที่ได้สวยมาก 400.0 ค่ะ 400.0 ค่ะ สรุป 2 ท่านนะคะที่เข้าสู่ในรอบต่อไปนะคะ ได้แก่ หมายเลข0มือค่ะ ยินดีด้วยค่ะที่เลยค่ะ 5 ท่านที่เหลือขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่มาร่วมกิจกรรมสนุก Ramindra นะคะ ทุกคนขาต่อมาค่ะ เดี๋ยวถ่ายภาพกันนิดนึงนะคะ หมายเลข 008 ตู้หมายเลข 6 009 ตู้หมายเลข 3 010 ตู้หมายเลข 2 ขอสงวนสิทธิ์นะคะให้กับผู้เข้าแข่งขันเท่านั้นนะคะ ด้านนอกร่วมเชียร์ได้นะคะ